พะแพ่ม พะแพ่ม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่น้าอ้วนก๊วนยิงปลาสองนะครับ ได้ยินไม่ผิดจ้ะ นี่คือน้าอ้วนก๊วนยิงปลาสองนะครับอ่าเป็นช่องสองของน้านะครับ ช่องที่สองนะครับ ซึ่งน้าจะเล่น Fishing God อยู่ที่นี่นะครับผม ก่อนอื่นต้องขออภัยนะครับ หายไปหลายวันครับผม เพราะว่าตื่นเช้าทำคลิปไม่ทันนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ แต่กลับมาแล้วจ้าอ่ะก่อนอื่นนะ กลับมาพร้อมกับนี่เลยครับ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับ เว็บนี้ที่น้ามั่นใจและน้าก็เล่นอยู่ที่เว็บนี้นะครับ ถ้าสนใจเล่นเว็บเดียวกับน้านะจ๊ะ มาได้เลยครับ แอท ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับ อ่า อ่ายังไงก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนเลยละกันนะครับ ว่า กำลังจะเข้าสู่ช่วงโปรโมชั่นวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นสมาชิกของ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวเท่านั้นนะครับ ย้ำว่าว้าว ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวเท่านั้นนะครับ ที่จะได้รับโปรนี้นะครับ โปรนี้ง่ายมากนะครับ ก็คือในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ ฝากแรกของวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ ท่านฝากไปแค่ สิบเอ็ด บาท นะครับ ทาง ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับ เพิ่มโบนัสโบรโบรโบรบ้าแล้ว เพิ่มโบนัสเครดิตให้ไปเลยนะครับ อีก หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ บวกเข้าไปเลย อีก หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ เออ ฝาก สิบเอ็ด บาท ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าว คูณอีก สิบ เท่าให้กลายเป็น หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ กลายเป็นว่าท่านจะได้เครดิตเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาทเลยนะจ๊ะ คุ้มที่สุดในโลกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ได้เป็นสมาชิก ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับ รีบไปสมัครนะจ๊ะ เพราะว่านี่ก็ใกล้แล้วนะจ๊ะ ใกล้วันที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ วันนี้วันที่ เจ็ด แล้วนะ เออ อ้าว โอเค อ่า วันนี้นะกลับมาแล้วครับ กับช่อง น้าอ้วนก๊วนยิงปลาสองนะครับ วันนี้น้าเข้ามาด้วยทุน หกร้อย บาทนะครับผม เออ เพราะฉะนั้นน้าก็ยิงที่นัดละ ศูนย์จุดหก สตางค์นะครับ ศูนย์จุดหก ก็คือ หกสิบ สตางค์จ้ะ เออ อ่ะ มา มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ อย่าลืมนะ เกมนี้นะ Fishing God นะครับ Fishing God สิ่งสำคัญของเกม Fishing God คือต้องมองดีๆนะครับ เพราะว่าจังหวะมันค่อนข้างเร็วมากๆนะ เออ มันเร็วกว่า Fishing War เยอะมาก Fishing God นี่ไอเทมมันออกมาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นต้องเลือกยิง เลือกยิงไอเทม หรือเลือกยิงปลาใหญ่นะครับ เออ เนี่ย อย่างเจ้ามังกรเนี่ยออกมาตลอดก็ยิงไป ยิงไม่แตกย้ายตัวนะครับ เนี่ยย้ายนะสลับนี่เห็นไหมได้ละ ได้ปลาวาฬทองคำมาแล้วนะก็สลับไป อ่า วิธีการยิงนะครับ เนี่ยยิงราชามังกรยิงได้นะ พอยิงปุ๊บแตกต้องแตกรัวๆนะ อยู่ต่อ แต่ถ้าไม่แตกรัวย้ายไปตัวอื่นอย่างเมื่อกี้นะยิงมังกรทองพอแตก เอ้ย ราชามังกรพอแตกปุ๊บ พอเริ่มไม่ไม่แตกปั๊บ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 ปุ๊บน้าย้ายไปตัวอื่นก็ได้แมงแมงไม่ใช่น้ากำลังจะพูดแมงดาไม่ใช่สงสัยจะอยากกินแมงดาดอง น้ากำลังจะบอกว่าแมงกะพรุนไฟฟ้าจ้ะเออเนี่ยโอ้โหเห็นไหมเนี่ยแล้วก็ย้อนกลับไปเห็นไหมครับนี่คือวิธีการนะนะพยายามจะบอกทุกคนนะจ๊ะถ้าเล่นวิธีนี้นะครับมีโอกาสที่เราจะได้กำไรสูงนะจ๊ะเออโอ้โหแตกอีกแล้ว เอ้ยหรือว่าเล่นวันเสาร์นี่มันดีเว้ย ไอเทมมันแตกง่ายดีเหมือนกันเนาะ มา อ่างเปาเอาเพื่อนได้ไปอ่างเปา เออเออเออแตก มารองรับเสด็จรับเสด็จไม่แตกย้ายตัวนะครับมีตอนเนี้ยอย่างฉากเนี้ยตอนเนี้ยมีอย่างต่ำนะหนึ่งสองสามสี่ห้าไอเทมให้เราเลือกยิงนะที่เราเลือกยิงได้แล้วเป็นตัวคูณที่เยอะนะครับเนี่ยเออเพราะนั้นถึงบอกไงครับว่า เล่น Fishing God เนี่ย สายตามันต้องครอบคลุมมากเลยอ่ะเออมันต้อง กระหน่ำสายตามาก ต้องจับจ้องดีๆนะครับระวังถ้าใครสายตาไม่ดีก็ลำบากนิดหน่อยไม่ใช่หรอกนะพูดเล่นก็มองดีๆแล้วกันครับมองดีๆนะจ๊ะ อัด อัดไม่แตกอัดกลับมาเอาถุงเอาถุง อันเนี้ยโอ้โห โอ้โหอนาถที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา นะว่าสำหรับ Fishing God นะทฤษฎีซองซองแซงใช้ไม่ค่อยได้ผลไม่เหมือนกับใน Fishing War นะ Fishing War ทฤษฎีซองซองแซงใช้ได้ นะครับเออเดี๋ยวนะต้องเขียนอีเมลไปหาเพื่อนที่เวียดนามใหม่แล้วว่า เฮ้ยเฮ้ยเอ็งมีทฤษฎีอะไรมาแบ่งข้าอีกไหมวะเออมาแบ่งให้ข้าข้าพระเจ้าและสมาชิกน้าอ้วนก๊วนยิงปลามาแบ่งมาหน่อย นี่ เรามี เพื่อนเล่นร่วมอุดมการณ์เดียวกันอยู่ที่เวียดนามด้วย <coughs> ขอทานโทษฮะ มาหมุนดีๆหมุนลงมาสวยๆนี่หมุนลงมาได้ชั้นหนึ่งแล้วครับ หมุนหยุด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 เยี่ยม โอ้ยคูณร้อยสองร้อยสามร้อยเท่านั้นแล้วจะเลือกไปเลยคูณสามร้อย อือหือ ขอคูณสามร้อยมันให้ร้อยเดียว ขอตรงกลางสักสองร้อยก็ไม่ได้โถ มีสองร้อยไหมขอสองร้อย เคยดูไหมไอรายการเนี้ย อะไรนะของของ วี อาร์ Soul ป่ะ พี่ที่เป็นหมา Lovely Planet Lovely Animal เลย <laughs> น่าชอบดูเมื่อก่อน อ้าวมาฉากระหว่างเปลี่ยนน้ำนี่ไม่มีอะไรมากครับมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพราะฉะนั้นขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกทีนะจ๊ะอันนี้คือช่องน้าอ้วนก๊วนยิงปลาสองนะครับที่ทุกท่านกำลังดูอยู่นะจ๊ะเพราะนั้นถ้าใครยังไม่ได้ Subscribe ให้น้านะจ๊ะรบกวนนะครับเป็นกำลังใจให้น้านะครับ Subscribe ให้น้าหน่อยนะจ๊ะ เออ ช่องช่อง original ช่องหนึ่งนะนี่มีเป็นพัน sub ละช่องนี้ยังต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมยังไม่ถึงร้อยเลยจ้ะช่วยนะหน่อยนะสาธุสาธุยกมือไหว้ปลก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  ช่วยกันหน่อยนะครับถ้าใครยังไม่ได้ sub นะเออหรือว่าถ้าใครที่มาจากน้าอ้วนก๊วนยิงปลาช่องหนึ่งนะจ๊ะเออช่วยกัน sub นิดหนึ่งเด้อ Thank you thank you นะครับ เอามา item จับ item อย่างเดียวไม่แตกย้ายไปไม่แตกย้ายไปนะครับเออ มารับเสด็จราชามังกรไม่แตกย้ายไปแมงกะพรุน นี่เห็นไหมบอกแล้วนี่แตกแต่ไม่ไม่กระหน่ำไม่กระหน่ำก็ย้ายตัวไปไปเขาเรียกว่าอะไรปูระเบิดเออไปแมงกะพรุนไปปูระเบิดเอออ่ะกลับมาแตกไหมไม่แตก อ่ะไปปูไปปลาทองเขาเรียกว่าอะไร ปลาวาฬทองเออแหมพูดให้มันเต็มๆเออนี่เห็นไหมในสุดก็ได้นี่เออ นำ ไอ้วันนี้นะว่าแตกใช้ได้เหมือนกันนั้น item แต่ละอันนะแตกแตกเยอะพอสมควรแตกเร็วด้วยนะไม่ได้แตกช้านะครับเออถ้าใครถ้าใครเล่นวันนี้นะวันนี้วันเสาร์นะจ๊ะถ้าใครเล่นวันนี้ก็ บอกมั่งนะจ๊ะว่าแตกหรือไม่แตก แต่นะว่าเนี่ยช่วงนี้ใช้ได้อยู่นะ มา อัด อัด แตกไหมกระสุนฟรีด้วยจ้ะ ไม่แตกจ้ะ โบเลยจ้ะ <laughs> ได้กระสุนฟรีมาแต่ไม่ได้อะไรเลย เอออันนี้แก้แค้นคืนได้ก็ยังโอเค เออเออเออรัวขึ้นไป ไม่รัวไม่เป็นไรครับไม่ต้องซีเรียสย้ายตัวไม่รัวย้ายตัว เอออ่ะเออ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  ใช้ได้อ่ะย้ายย้ายนี่เห็นไหมมีสามตัวให้เลือกยิงนะ เออ ส่งเสด็จหน่อยเผื่อรัว อ่ะไปไม่ได้ก็ไปบาย ราชามังกรบ๊ายบาย อ่ะเปลี่ยนน้ำจ้ะเปลี่ยนน้ำ อ่าอย่าลืมนะครับ โปรสิบเอ็ด สิบเอ็ดนะจ๊ะสมาชิกเฉพาะสมาชิก ที เอส เก้าหนึ่ง ว้าวเท่านั้นนะครับอ่าที่จะมีสิทธิ์ได้โปรนี้นะครับ ง่ายมากแสนง่ายและแสนดีนะครับ ฝากแรกของวันนั้นนะครับ ของท่านสมาชิกฝากแรกของวันนั้นนะครับ ฝากไปแค่ สิบเอ็ด บาทนะครับ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับ เพิ่มให้ท่านทันทีอีก หนึ่งร้อยสิบ บาท รวมเป็นท่านจะได้เครดิตในการเล่นเกมทั้งหมดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาทอะฝากไปแค่ สิบเอ็ด บาทนะครับ อ่า เพราะนั้นถ้าใครอยากได้โปรนี้นะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด และยังไม่ได้เป็นสมาชิก ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับ นี่จะทักไปเลยนะครับที่ ไลน์ แอด นะครับ พิมพ์นะครับ แอท ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับ แล้วไปสมัครสมาชิกกันก่อนนะจ๊ะ เพื่อที่จะรอวันที่ สิบเอ็ด นะจ๊ะ อีกไม่กี่วันแล้วนะครับผม เออ มาเลือกดีๆ ขออันนี้ โธ่อะไรวะ เออเนี่ยนะว่าทฤษฎีไม่ค่อยได้ แต่ว่ามันเหมือนมันมองไม่ค่อยชัดเนาะ อ่ะไปไม่เป็นไร เราก็ไปเอาตัวอื่นวันนี้ไอเทมว่าแตกง่ายใช้ได้อยู่นะ แตกไหมแตกไหมนี่ไง แตกนี่ไงนี่ไง รัวรัว อ่าย้ายย้ายไปบ้างนะครับ นี่ย้ายเห็นไหมย้ายไปเอาตัวอื่นนี่ไปเอา วานทองคำอ่ากลับมารับเสด็จอีกรอบหนึ่งก็ยังได้นะครับ เห็นไหมนี่นะวิธีการเล่นของน้านะครับ เออ เอาไปย้ายตัว ย้ายไปย้ายมาไอเทมมันเยอะครับ เดินดูดีๆแล้วมีไอเทมอะไรให้เราเลือกยิงบ้าง และคำนวณให้ได้คร่าวๆนะครับ ว่าตัวนี้แตกประมาณเท่าไหร่ เราควรจะยิงสักกี่นัดนะครับ เออ แต่ว่าถ้าเป็นราชามังกรไม่ใช่โทษมังกรทองอย่างเงี้ยตัวเนี้ย ยิงไม่ได้เลยครับ เพราะมันแตกได้สูงสุดถึงแปดร้อยแปดสิบแปดนะครับ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มเหมือนกันตัวเนี้ย ถ้าแตกได้แปดร้อยแปดสิบแปดนะ เอามา ปูวงล้อ ปูวงล้อขอ ขอลงมาอีกที ขอลงมาอีกที อื้อหือเลย โอ้นึกว่าจะหยุดนะ มา ไอเทม ไอนี่ เออ ปราบปราบมังกร โอ้โห มังกรทองแตก เฮ้ย มังกรทองนี่แตกแปดร้อยแปดสิบแปดครับ เพราะเรายิงที่ ศูนย์จุดหก เท่านั้น คุ้มเลย จบเลยทีเดียวนะจ๊ะ เข้ามา หกร้อย นะครับ ออกที่ หนึ่งพันยี่สิบหก บาท กำไรมา สี่ร้อยยี่สิบ อ่ะ กำไรหน่อๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สบายแล้วนะ เที่ยงนี้ บาร์บีคอนหรือ เอ็น เค ดีละจ๊ะ เออ อ้าว โอเค ถ้าอย่างนั้นวันนี้น้าก็ happy นะครับ กับกำไร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ งั้นวันนี้น้าไปก่อนนะครับ